เนี่ย
เจอคุณพลอยนะ เอาแบบไหนพี่ ตัวนี้เหรอ หรือเปลี่ยน
ขึ้นเลยก็ได้
เนี่ย
ขึ้นเลยปกติ
ก็แบบมั่วๆนะ
อืม ขึ้นไปเบี้ยไป เม็ดไป เฮ้ยเดี๋ยว
เอออันนี้ต้องทำไง
เราเปิดเบี้ยหน้าม้าตัวซ้ายก่อน ขึ้นตามปกติเลย อย่าเปิดไปไม้ขวาก็ได้หรือม้าเทียมก็ได้
อ่ะ
เทียมดีกว่า
อยากเปลี่ยนบ้างอ่ะ
อ่า
เป็นรสเปปเปอร์มินต์
ขึ้นโคน <laughs> ไอ้แต้มนี้เราเอาโคนขึ้นไม่น่าดีแล้วนะเพราะเขายกม้าจับเอาเรือลำซ้ายมาดีกว่า
เนี่ย
เอาของนะ เรารอจังหวะก่อนรอให้เขาเปิดมา
ตอนหนุ่มพี่เทก็บุกกินนะ
เฮ้ย กินเลย
ตอนหนุ่มพี่เทก็บุกดีนะแต่นี่ต้องกลายเป็นอาจารย์สืบอะ
อะไร
<laughs> เดินหมากรอ
ไอ้แต้มนี้เราเดินเบี้ยริมดีไหมริม
ริมอ่ะ
มันมีริมซ้ายกับขึ้นโคน
เอาเลยนะ
กับแบบเดินเบี้ยคอควายสี่ไอ้แต้มไหนดีไป
ผมชอบคอควายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดินเอาใจสาวก็ต้องเลย
อ่ะ อ่าเดิน <laughs> ใช่สาวใครอะคุณพ่อยอะ
เดินใจสาว เออ
<laughs> เบี้ยกินวายแล้วเรา
ได้แท่นแล้ว
ได้แท่นแล้ว
แต่เขาคอมเมนต์มาทำไงวะพี่อ๋อเรามีแทงมาอันนี้ทีนึงมา
มีแทงนั่นมาเฮ้ยแล้วเขาไม่แทง
ไม่เขาไม่
กันนะ
แต่เราไม่ได้อยากแทงมากปะ
เราก็ไม่อยากแทงมากก็ได้ไป
เนี่ยนะ เพราะเขากันมาเราค่อยปิดก็ได้ง่ายกว่า เพราะแทงไปมันก็
เฮ้ยเราต้องเรียกไปขึ้นไปละไม่งั้นเดี๋ยว
ไม่ขึ้นนะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขามีรอยวงรอยเบี้ยมี
เดี๋ยวขัดเลยนะ
ได้เลยใช่จังหวะเมื่อกี้ถ้าเขาขัดก่อนเนี่ยแล้วเขาลอยเบี้ยได้นะเราแบบ
วุ่น วุ่นเลยนะ
ต้องมากินเลย อันนี้ก็สลับหมากไป
เนี่ย นี่นะ
อันนั้นก็ได้
ซ้ายหรือขวาดิ
หรือว่ากล้ามปูดี
เฮ้ยความจริงขวาก็ไปกันตรงนี้นะไปกันไปออกเบี้ยนะ
เอาขวาก็ได้
ไปกันออกเบี้ย เพราะเดี๋ยวตัวนี้ค่อยวนได้นะตอนนี้กันไหม
ใช่ ดูว่าเราจะปล่อยเขามา
กันแล้วไปแทงมัน
ถ้ากันแล้วเขาบล็อกนี่ยังไงเราก็ต้องหาทางเอาเม็ดไปหย่อนนะเนาะ กันก็ได้กัน
เอาไหม เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นรูอ่ะ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหคุณพลอยนี่ defense 888
อันนี้เราขึ้นโคนอะไรไปก็ได้อันนี้ ขึ้นโคนขึ้นอะไรไป
เฮ้ยเมื่อกี้เม็ดเราหย่อนได้นี่หว่า
เออเมื่อกี้ไม่จอดได้นี่ว่ะ
สวยเลยไม่เห็น
โอ้ยจะหย่อนมั้ย
ถ้าหย่อนชนะเลยโอ้โห defense เลยว่ะ
defense เลย
เอาขึ้นผลกันนะ
ไม่กดเรื่อง
เดี๋ยวเรือ888เดี๋ยวอัดเข้าไปแล้ว
ใช่ ไอ้รูปที่ไม่มีอะไรมากก็พยายามหาทางให้นี่
เอาโคนนะ แล้วก็เรือ โอ้โหโคตรเหนียวเลย โคตรเหนียวด้วย เอามาถอยนี้เราเรือนี้นะเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ละ
อ่าใช่ใช่
คุณพลอยนี่ เก่งว่ะ แล้วก็เรือนะ
เฮ้ย ถ้าใคร
ตาเขา ถูกไหม
เอาเรือมาก่อนเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเอาเรือไปปุ๊บเนี่ยทีนี้เม็ดเราจะไปต่อไม่ได้นะ เขาจะเข้าไปจะเอา
จริงไปเลยก็ได้นะมันไม่มีอะไรนะตรงเนี้ย
มันไม่มีอะไร
ไม่เล่นแบบจะเล่นแบบพี่ออสเนี่ย
เออเขากินไปเราเลยกินเนี่ย
คุณกินเนี่ยอันนี้เอามากินนะ
อ๋อเออใช่เราต้องเอามากิน
เราไปก่อเกี่ยวได้
เฮ้ยโดนสอบเนี่ย
เฮ้ย เราคิดมากไปเอง
<laughs>
สวิงกลับมานะ
สวิงมันก็ได้
เหลือคนขึ้น
เอ่อ
หรือสวิงดีกว่าวะสวิงดีกว่านะ พอถอยแล้วเราก็จะคนไหลๆ
สวิง เขาถอย ก็ได้
แล้วก็คนไหลๆ
แล้วก็เอาคนไหลไป มาเทียมเดินง่ายนะ
พวกหมาอะไรเนี่ย พวกหมารอสอบ
มากรอสอบ
แต่ดีนะก็เล่นได้หมดแหละ อยู่ที่เราเก่งไหมนะ
ใช่
แล้วถ้าเป็นม้ากระต่ายแยกเขี้ยวไหวไหม
อ่ะดีดีดี
นะของข้านะ
อ่า
ดีไงวะ
แต่เขาต้องแบบต้องถอยแน่ นะ
ต้องถอยดิเขาจะเติมอีกวะถ้าเขาเติมนี่เหนือความคาดหมายนะ เขา1,700เลยนะถือว่าใช้ได้นะ
ใช่
คือถ้าไม่โดนเราหลอกในตัวสุดยอดเซียนลุมนี่อาจจะเอาเรื่องอยู่ ไปนะ
ผู้หญิงด้วยเนี่ยละแกผู้หญิงด้วย
ธรรมดาพี่ผู้ชายสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องรังแกผู้หญิง
โอ้โหเขาแบบยังเหนียวอยู่นะ
โคตรเหนียวเลยอะ
ต่อเรือกันไหม
หรืออัดไปเลย
เขาก็ถอยขุนลงไปแล้วทำอะไรต่อ
แล้วเดี๋ยวเราวนเรือมานี่มามานี่มามานี่มามานี่เอามาขึ้นไปนี่
เฮ้ยแต่มาไปนั่น ได้เลย แต่ไม่อยากลุกอะ
เอาเรือก่อนไหม
เอาเรือก่อนก็ได้หรือไงก็ได้
เรือก่อนนะเอามาแล้วพี่เรากลับไปทีเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ปั้งปั้งเนี่ย
ใช่
มานะ พี่เทพมันเซียนหมุนม้าว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปแย่งตำแหน่งพี่โก้ม้าหมุน แล้วเขาเสีย
เจ็บ
signature หมด
สงสัยเขาโยนโคนแน่ๆ
คงไม่หรอก
กูสบายอะไรอย่างงี้
เขา defense 888อ่ะ
ไปเลยทีเนี้ย
ไปนะ
ยุกแล้ว
ยกนะเฮ้ยโอ้
เฮ้ยกินเลยเว้ย
โหเขา
ลุงยังไม่น่าสลับเลย
<laughs> กิน
ลุงยกแต่ ทีแรกแล้ว
ทีแรกเอามากินนะ
เอามากินก็ได้
เสียดายบ่อนะ
ใช่จะได้บอก
โอ้โหคุณพลอยนี่ไม่มีถอยเลยว่ะคุณพลอยนี่แม่งโอ้โหโคตรเถื่อนเลยอ่ะคุณพลอยกินอย่างเดียวเลย
คุณพลอย
คุณพลอยบูแบบสวนเลยอ่ะ ไปเลยหรือถอยก่อนดี เสียงมันหลวมกันนะถอยดีกว่านะ กลัวเราขึ้นไปแล้วถ้ากลัวเราขึ้นแล้วดูกลัวสวน
ก็สวนแน่นอน
ดูจากสไตล์นะ
หรือว่าเรารู้ว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งเรือ
มาผูกกันนะ
มีผูกกับกดโคน
นี่ตอนนี้คุณพลอยเขาบ่นแล้วว่าเราเดินเหมือน
วันนี้เรายกม้าไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย
ไปเลยนะ ติดทุกคาดอยู่ คุณพลอยบอกเรา defense อย่างเดียวเลยไม่ man เลย
<laughs>
เฮ้ยเอาเลยกดนะ
จับก่อน
นี่หน้าพี่เทพเดินอย่างนี้สาวถึงหนีหมด
กดเสร็จแล้วก็ย่อเรือซ้อนกิน ง่ายๆเลยไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องซับซ้อนเลยใช่ไหม
เออซับซ้อนเลย รู้เลยอ่ะ ชนะไหม
โอ้โหจบเปิดเลยนี้ กระดิกเลยไม่ออกเลยอันนี้
วันนี้จบละ
จบเลยนี้โอ้โห
อันนี้ตายทรมาน
ใครทรมานเนี่ย
ทรมานจริง
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
สอนนี้ก่อนเราไปย้อนนี้เลยนะ
ได้เลย
มาทางด่วน Expressway
โอ้
ได้จังหวะที่เดินอีก
แค่แบบซ้อนซ้อนแบบทีเดียวก็ไม่รู้จะเดินอะไรเลย
ต้อง defend ไป8อ่ะ
ตีเพลงก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
รอยโมโหก็ลุกเลยเป้า
สงสัยต้องลุกเลยเนี่ย ไม่รู้เลยโอ้โหคนนี้จบเลยปลูกไปก็เอาเม็ดไปเองไหมเนี่ย
ดีทุกตัวเลยว่ะถูกเม็ดไปดีกว่า
เม็ดไปแล้วก็โคนไป
โอ้โห
จบ
โคตรโหดเลย
ดีไหมมาเทียมชอบไหม
ก็ดีก็ดี ถ้าเดินได้ดีก็ดีอ่ะ พี่ชอบอ่ะ
ชอบ
ทำไมชอบตรงไหน
ชอบ
แต่แต่ก่อนพี่เดินมายงขวา ก็มันน่าเบื่อแล้วเดินบ่อย
มันน่าเบื่อนะ
แล้วตอนนี้
โอ้โห อะไรเนี่ย
ได้ข่าวว่าสมัยก่อนพี่เทพเคยเล่นหมากรุกสากลด้วยใช่ไหม
เคยเล่นนะ
จริงเหรอเราเป็นไงบ้างพี่สู้ได้ไหม
พอได้อยู่
ทำไมไม่เล่นอ่ะ
มันยากเลยดิ
อ๋อมัน
มันเหนื่อย
ไม่ว่างใช่ไหม
เปล่ามันเหนื่อย
<laughs> ชอบอะไรที่มันชิวๆอ่ะ นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมนะ ทาง GMwarot นะครับกับคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook GMwarot นี่ทาง YouTube นะ โอเคครับสวัสดีครับ